สัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และความลึกลับที่ไม่อาจหยั่งถึงด้วยขนสีขาวบริสุทธิ์ราวกับหิมะแรกและดวงตาที่เปล่งประกายหลากสีสันดุจอัญมณีนี่คือเรื่องราวของแมวขาวมณีเพชรสีขาวแห่งราชสำนักที่ก้าวข้ามผ่านกาลเวลาจากความลับในกำแพงวังสู่ดวงตาแห่งปัญญาที่โลกต้องมนต์ขาวมณีตอนที่หนึ่งกำเนิดในเงาจันทร์แมวหลวงผู้บริสุทธิ์ตำนานของแมวขาวมณีถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อกว่าเจ็ดร้อยปีที่แล้วในยุคสมัยที่อาณาจักรสยามรุ่งเรืองที่สุดพวกเขาถูกบันทึกไว้ในตำราแมวคัมภีร์โบราณที่รวบรวมลักษณะของแมวมงคลและก็แมวให้โทษของไทยเราเอาไว้อย่างละเอียดโดยชื่อของขาวมณีนั่นมีความหมายตรงตัวว่าอัญมณีสีขาวสะท้อนให้เห็นถึงความงามอันล้ำค่าดุจเพชรที่ส่องประกายยามค่ำคืนในอดีตพวกเขาถูกรู้จักในอีกนามหนึ่งว่าขาวปลอดซึ่งหมายถึงแมวสีขาวล้วนทั้งตัวไม่มีแม้แต่จุดด่างดำเดียวในราชสำนักโบราณแมวขาวมณีไม่ใช่แมวที่ใครก็สามารถครอบครองได้สถานะของพวกเขาเทียบเท่ากับสมบัติล้ำค่าแห่งแผ่นดินเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับอนุญาตให้เป็นของพระบรมวงศานุวงศ์และก็ขุนนางชั้นสูงเท่านั้นหากสามัญชนพบเจอจะต้องนำขึ้นถวายแด่ราชสำนักทันทีซึ่งสิ่งนี้ทำให้ขาวมณีกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศบารมีและความมั่งคั่งโดยความเชื่อในอดีตขาวมณีไม่ใช่แค่แมวสวยแต่คือผู้มีพลังพิเศษดวงตาที่แตกต่างกันสองสีของพวกเขาถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ความโชคดีและก็สามารถมองเห็นในสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็นเป็นแมวแห่งโชคลาภที่นำพาความสุขความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้ที่ครอบครองการปรากฏตัวของขาวมณีในงานมงคลสำคัญเช่นพิธีมงคลสมรสหรือพิธีขึ้นบ้านใหม่ก็เปรียบเสมือนการอวยพรให้พิธีนั้นเต็มไปด้วยความสุขและความเจริญรุ่งเรืองตอนที่สองกลศึกของพระราชาจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ของขาวมณีเกิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นยุคที่สยามต้องเผชิญหน้ากับมหาอำนาจตะวันตกมีตำนานเล่าขานกันว่าพระองค์ทรงโปรดปรานแมวขาวมณีเป็นอย่างยิ่งและทรงหวั่นเกรงว่าชาวอังกฤษและฝรั่งเศสที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีหมายปองสมบัติอันล้ำค่านี้เพื่อปกป้องสายพันธุ์แมวอันเป็นที่รักยิ่งพระองค์ทรงใช้กลยุทธ์อันแยบยลว่ากันว่าพระองค์ทรงสั่งให้นำแมวขาวมณีทั้งหมดไปซ่อนไว้ในพระราชวังอย่างมิดชิดและเมื่อชาวตะวันตกทูลขอแมวสยามพระองค์ทรงกลับพระราชทานแมววิเชียรมาศหรือที่เรารู้จักกันในปัจจุบันว่าแมวสยามหรือ SiameseCat ให้ไปแทนโดยยกย่องให้วิเชียรมาศเป็นแมวหลวงของสยามกลอุบายครั้งนั้นส่งผลให้แมวสยามโด่งดังไปทั่วโลกขณะที่แมวขาวมณียังคงเป็นความลับสุดยอดของชาติสยามต่อไปตอนที่สามรูปลักษณ์ที่ต้องมนต์และตำหนิของเพชรสิ่งที่ทำให้แมวขาวมณีโดดเด่นและแตกต่างจากแมวขาวทั่วไปเริ่มจากรูปลักษณ์ที่สง่างามพวกเขาเป็นแมวขนาดกลางลำตัวกระชับมีกล้ามเนื้อแต่ก็ยังคงความคล่องแคล่วและก็ปราดเปรียวขนของพวกเขามีสีขาวบริสุทธิ์ทั่วทั้งตัวไม่มีแม้แต่จุดด่างดำเดียวเนื้อขนเรียบเนียนมีความยาวสั้นแต่ก็หนาแน่นดูมีเงาและงดงามยามต้องแสงศีรษะของขาวมณีมีรูปทรงที่โดดเด่นอาจเป็นรูปหัวใจที่ดัดแปลงเล็กน้อยหรือเป็นรูปทรงลิ่มที่มีโหนกแก้มสูงหูมีขนาดกลางถึงใหญ่รับกับรูปหน้า ขาแข็งแรง อุ้งเท้ากลมสวย หางยาวพองาม ทุกสัดส่วนล้วนงดงามสมกับเป็นแมวหลวง แมวขาวมณีเป็นแมวที่ขี้เล่น แล้วก็ฉลาด เข้ากับคนง่าย และที่สำคัญพูดเก่งมากๆด้วย เบื้องหลังความงามไร้ที่ติของขาวมณีคือความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนและน่าทึ่งขนสีขาวปลอดของพวกมัน ไม่ใช่การไม่มีสี แต่เป็นผลมาจากหน้ากากที่สร้างโดยยีนหนึ่งที่ชื่อว่า W ยีนตัวนี้มีพลังอำนาจมหาศาล แต่มันก็เปรียบเสมือนดาบสองคม คมที่หนึ่งความงาม การขัดขวางนี้ทำให้เม็ดสีไปไม่ถึงเส้นขน ผลลัพธ์ก็คือขนสีขาวบริสุทธิ์ราวกับหิมะ และในขณะเดียวกันก็ส่งผลต่อดวงตาทำให้เกิดสีฟ้าอันงดงาม หรือตาสองสีที่น่าตื่นตาตื่นใจ คมที่สองตำหนิ แต่ที่สำคัญเซลล์เดียวกันนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาหูชั้นใน เมื่อเซลล์เหล่านี้เดินทางไปไม่ถึง ก็อาจส่งผลให้เกิดภาวะหูหนวกตั้งแต่กำเนิด อาจจะหูหนวกข้างเดียว หรือว่าทั้งสองข้าง นี่คือความสัมพันธ์อันน่าเศร้า และก็งดงาม ยิ่งดวงตามีสีฟ้ามากเท่าไหร่ โอกาสที่จะหูหนวกก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น เพราะทั้งสองสิ่งนี้เกิดจากกระบวนการพัฒนาที่ถูกขัดจังหวะเหมือนกัน แมวตาสองสีอาจจะหูหนวกเฉพาะข้างเดียวกับดวงตาสีฟ้า นี่คือความขัดแย้งในตัวเองของธรรมชาติ ความบริสุทธิ์ของสีขาวกลับผูกติดกับความบกพร่องที่อาจจะเกิดขึ้น การแสวงหาความสมบูรณ์แบบทางสุนทรีภาพในการเพาะพันธุ์จึงมาพร้อมกับความเสี่ยงโดยธรรมชาติผลพวงโดยตรง จากการปกป้องอย่างเข้มงวด เมื่อถึงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ แมวหลวงที่เคยปกป้องอย่างดีที่สุด ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่หายากที่สุดในโลก และตกอยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์ ถึงแม้ว่าจะรักษาสายเลือดให้บริสุทธิ์ได้ แต่การกระทำเช่นนี้ทำให้เกิดความเสี่ยง คือการทำให้มีกลุ่มยีนที่เล็ก และก็จำกัดอย่างยิ่ง ตอนที่ สี่ การเดินทางสู่สากล จากแมววัง สู่เวทีโลก แต่แล้วแสงสว่างแห่งความหวังก็ได้ปรากฏขึ้น เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี พศ สองห้าสี่สอง นักพัฒนาพันธุ์ชาวอเมริกันได้นำเข้าแมวขาวมณีตัวแรก ชื่อซีเพีย จากประเทศไทยไปยังสหรัฐอเมริกา นี่คือจุดเริ่มต้นของการศึกษาและพัฒนาสายพันธุ์นี้ อย่างจริงจังในโลกตะวันตก ด้วยความมุ่งมั่นของนักพัฒนาพันธุ์ แมวขาวมณีก็ได้รับการยอมรับจากองค์กรการจดทะเบียนแมวระดับนานาชาติ โดยเฉพาะ ที ไอ ซี เอ ที่ให้การยอมรับในระดับแชมเปี้ยนชิพในปีพศ สองห้าห้าแปด แล้วก็ ซี เอฟ เอ ในปีพศ สองห้าหกหนึ่ง ปัจจุบัน แมวขาวมณียังคงเป็นชนิดที่หายากในโลกตะวันตก ราคาของลูกแมวขาวมณีจากนักเพาะพันธุ์ที่น่าเชื่อถืออาจจะสูงถึง สองแสนห้าหมื่น ถึง สี่แสน บาทเลยทีเดียว บทส่งท้าย มรดกที่ต้องหวงแหน แม้สวยงามและมีคุณค่า ขาวมณีก็เผชิญความท้าทายด้านสุขภาพ นอกจากปัญหาการได้ยิน ขาวมณียังมีความเสี่ยงต่อโรคผิวหนัง โดยเฉพาะมะเร็งผิวหนังจากแสงแดด เนื่องจากขนสีขาวไม่สามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้เท่าขนสีเข้ม พวกเขาจึงต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เมื่ออยู่ในที่ที่มีแสงแดดจัด นักพัฒนาพันธุ์ องค์กรจดทะเบียนแมว แล้วก็นักวิชาการ มีการใช้เทคโนโลยีอย่างการตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี และการแช่แข็งสเปิร์มและไข่ เพื่อเก็บรักษาพันธุกรรมอันล้ำค่าของพวกเขาไว้สำหรับอนาคต หวังว่าเรื่องราวของขาวมณีจะทำให้ทุกท่านได้สัมผัสถึงความมหัศจรรย์ของพวกเขา และก็ตระหนักถึงคุณค่าของการอนุรักษ์เพื่ออัญมณีสีขาวเหล่านี้ยังคงส่องประกาย บอกเล่าตำนาน สู่คนรุ่นหลังตลอดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ